สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย อยู่เกม Among Us เกมต่อแหลระดับชาตินะ มาหาห้องเล่นกันดีกว่า Impostor สองคน โอเค ผมจะตัดไปตอนที่ผู้เล่นเข้ามาเต็มก็แล้วกัน โอเคเขาเริ่มเกมแล้ว โอ้คนเกาหลีมา ต้องตัดไปอีกรอบหนึ่ง ผมแค่พิมพ์สิบทับสิบนะฮะ ออกไปหนึ่ง โอเค รอเราก็กดเริ่มไว้ก็แล้วกัน แล้วผมจะตัดไปเข้าไปอยู่ในเกมกันเลย เกมเริ่มแล้ว เกมเริ่มแล้ว เกมเริ่มแล้วท่านผู้ชม หึ ทาสเต็มนะ ก็คือมึงมาแบบนี้ มันตัดไฟนะฮะ คือ impostor กูไม่ค่อยเนียน แล้วก็ทำเป็นเดินออกมานะฮะ มันต้องหา quest อะไรยากๆก่อนอย่างเช่นไอ้นี่ โอเค แล้วก็ทำไปซ่อมตรงนี้ แล้วก็แล้วก็จะ cooldown อยู่ฮะ โอเคเขาเจอศพแล้วนะฮะ มันต้องโหวตใครบางคน นะ <laughs> แม่งเล่นครั้งแรกก็เป็น impostor เลย ว้าว แล้วกูเล่นกับเพื่อนกูโดนสงสัยในนานแล้วพวกกูชอบยิ้ม โจ้ ขายเพื่อนกันอีกโอ้ โอเค อาแม่โอ้กูไม่โดนโหวตออก โอ้ โอเค impostor ชนะเฉยเลยตั้งแต่ตอนเข้าเกมอีกนะฮะ เกมเริ่มแล้วท่านผู้ชมแต่ทำไมหน้าจอมืด Run โหดออกซิเจน โอเคโชคดีกูนั้นจะไปที่ห้องแอดมิน เขาจะก่อโง่ทำไมทำไมไม่ล็อกประตูห้องอีกตรงนึงวะ เอาออกซิเจนแก้แล้ว คอมมู โอเคเรามา เรามาดาวน์โหลดไฟล์ก่อนนะฮะ อีกหน่อยกูก็จะ stream แล้วนีโม่นะ นี่อืม อืม อืม โอเค โอเคโอเค ใครบอกว่าหัวแบ็คนะสีเหลืองใช่ไหม โอ้โหมึงดูทัดตรงนั้นสิ อืม กูสงสัยสีเหลืองว่ะ อยู่ดีไปโทษเพื่อน กูแบ็กก็ได้วะ เถียงกัน โอ้ ตื้อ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  แต่ว่าซะจุดสีดำ กูว่าละ โอเค เรากำลังดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้ โอเค อยู่ใกล้ห้องไฟพอดี ใกล้กับป้าแล้ว โอ้ดูขีดท้าข้างบนสิ โอเค เราจะไปห้องไฟกันก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยว เบอร์ โอเค แบ็กก็แบ็กวะ กูถามว่าไว้มันอยู่ที่ไหน แล้วมันก็ไปตอบ อีกหน่อยมันก็จะเหลือสามคน สงสัยสีขาวด้วยเพื่อน กูเกือบจะเขียน เอส โอ เอส แล้ว หมดไปแล้วสอง เออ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  โอเค เอาเป็นว่าเป็นการจบเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe กันด้วย